สูตรที่เจ็ดเป็นสูตรที่ไว้หาสมการเส้นตรง อันนี้เราเคยเรียนแล้วในความชันแคลคูลัส คือถ้าโจทย์มีการถามสมการเส้นตรงอ่ะ เราจะตั้งต้นด้วยสมการที่ชื่อว่า y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง ตั้งต้นแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนประกอบที่สำคัญของสมการเส้นตรงมีสองอย่าง อย่างแรกคือความชัน ที่เราย่อเป็นตัว m อย่างที่สองคือจุดผ่าน ที่เราใช้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง แสดงว่าเวลาเราหาได้เราหา m หา x หนึ่ง y หนึ่ง ได้แทนหมด มันจะติดแค่ x กับ y เท่านั้นที่เป็นสมการเส้นตรง จงหาสมการเส้นตรง เราขีดคำว่าสมการเส้นตรง แสดงว่าถ้าโจทย์มีการถามสมการเส้นตรงเมื่อไหร่ เราก็ต้องตั้งต้นแบบที่พี่บอกก็คือ y ลบ y หนึ่ง ขอเขียนแบบนี้ก่อนนะ เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง แล้วปกติพี่ก็จะชอบวาดรูปวาดเส้นตรงในลักษณะที่ว่ามันชี้ขึ้นแบบนี้ จริงๆอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าพี่ชอบวาดในลักษณะนี้ แล้วเขาบอกว่าจุดผ่านก็คือจุดที่อยู่บนเส้นตรงให้มาให้มากี่จุดนะ สองจุดก็คือมีลบสาม สองกับ กับหกลบหนึ่ง แล้วถามว่าสมการเส้นตรงเท่ากับข้อใด อันดับแรกหาใครก่อนนะ ความชัน เพราะว่าถ้าเรารู้จุดสองจุดสามารถหาความชันได้ สูตรคือ เดลต้า y ส่วนใครนะ อ่า เดลต้า x เดลต้า y นี่คือเอา y มาลบกัน ถ้าพี่พี่ก็จะตั้งต้นด้วย จริงๆมันอันไหนก็ได้เนาะ อ่ะ พี่ใช้อันล่างแล้วกัน y เป็นเลขสอง มันจะลบกับลบหนึ่ง อันนี้เรียกว่าเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็เป็นลบสาม แล้วก็ลบหก มันจะเป็นสาม แล้วก็ลบเก้าป่ะ แล้วก็ก็ดันลบขึ้นไปด้านบนก็กลายเป็นลบสามส่วนเก้า ก็คือลบหนึ่งส่วนสาม ทีนี้นอกจากหาความชันแล้วต้องใช้อะไรอีกอันหนึ่งนะ จุดผ่านมาที่เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ซึ่งจุดบนเส้นตรง อ่า มันต้องใช้จุดที่เรารู้อะ ที่เรารู้ เรารู้กี่จุด สองจุดใช้อันไหนก็ได้ จะใช้ลบสาม สอง หรือใช้หกกับลบหนึ่งก็ได้ สุดท้ายเท่ากันนะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูอันนึงแล้วเราอาจจะไปทำอีกรอบหนึ่งก็ได้ ทำเองรอบหนึ่ง แต่ว่ามันเท่ากันอันไหนก็ได้ อ่ะ พี่ใช้สามลบสองแล้วกัน ใช้อันนี้นะ ให้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ถามอีกทีนะ เผื่อเพื่อนฟังไม่ทัน ใช้หกกับลบหนึ่งได้ไหม ได้ อันไหนก็ได้ที่อยู่บนเส้นน่ะ แต่ว่าเราต้องรู้พิกัด เพราะฉะนั้นก็ขี้เกียจเขียนอีกรอบหนึ่ง ก๊อปมาเลย y หนึ่งก็ได้เลขสองก็กลายเป็น y ลบสอง m ที่เป็นความชันเป็นลบหนึ่งส่วนสาม คูณกับ x x หนึ่ง อันนี้ต้องระวังเครื่องหมาย x หนึ่งได้ลบอะไรนะ ลบสามมันจะต้องเป็นมันมันมีลบอยู่แล้วแล้วก็ลบสามอีกทีหนึ่ง โอไหมเนี่ย แล้วก็ย้ายสามขึ้นไปคูณเราจะได้ สาม y แล้วก็ลบหก แล้วมันมันมันมีลบหนึ่งข้างหน้าเนาะในวงเล็บเป็น x บวกสามก็แจกลบเข้าไป เราก็ได้ลบ x ลบสามอีกฝั่งหนึ่งก็ สาม y ลบหกแล้วก็จัดรูปตามช้อยอ่ะช้อยเขาจะให้ค่า x เป็นบวกก็ย้ายลบ x มาเป็นบวก x ทันไหม ย้ายลบ x เป็นบวก x แล้วมันก็เจอบวก สาม y แล้วย้ายลบสามมาบวกสามมันจะได้ลบสาม อย่างนี้ได้ข้อไหนนะ ข้อสามป่ะ ใช่ไหม